เฮ้ย ได้ ขาวจั๊วะ อู้อู้นี่นี่รุดยังนี่ อู้ ชุบนี่ พอได้ป่นได้แกงครับอู้ตัวนี้ครับ ว้า เก๋วเก๋วเก๋ว สวยเลย สวัสดีครับทุกคนต๋องเองครับเจอกันที่ช่องนายต๋องพาไปครับ หลังจากคลิปที่แล้วนะครับผมพาไปเบิ่งเป็ด มื้อนี้ผมพาทุกคนมาใส่เบ็ดครับ มื้อนี้ผมเอาเบ็ดมายี่สิบหลัง นะครับใส่เหยื่อขี้ไก่เดียนครับใส่เบ็ดทงหน้าของผมนี่นะครับ ตอนนี้น้ำกำลัง ขังอยู่ในแปลงเขาครับ มีปลาบืนขึ้นมาจากข้างบนแล้วแล้วก็น้ำเศร้าไหลแล้ววันนี้ผมก็เลยจะมาพาทุกคนมาใส่เบ็ดครับอยู่ไฮ่นาเจ้าของ อันดับแรกเดี๋ยวผมย้ายเบ็ดก่อนนะครับเดี๋ยวมันจะค่ำก่อนตอนนี้มันกา หาโมงแล้ว เดี๋ยวมันจะค่ำก่อนครับ ย้ายเบ็ดก่อนครับผม ยำสนธยาล่ะครับ คำแล้ว ใส่เหยื่อกันครับ ใส่ทั้งตัวเลยครับ วันนี้ผมใส่แค่ยี่สิบหลังครับ ใส่อยู่ถุงหน้าแค่พออยู่พอกิน พออยู่พอกินพอได้ลุ้นกันครับ ไปก็ตามมาตอนนี้น้ำกำลังเต็มไฮ่นาครับผม ปลากำลัง หาวเพราะว่าฝน มาเมื่อกี้นี่ หวังว่ามื้อนี้จะมีตัวให้ได้ลุ้นกันครับ ตรงนี้มีน้ำอ้อเจาะครับ ผมเลยจะ ใส่ เบ็ดกบน้ำครับ มีน้ำอ้อเจาะ ลูบดินเป็นแปรนิดนึง เคลียร์หญ้าออก กะ ปักความสูงพอให้มันโดดได้ครับ ปักความสูงพอให้กบโดดถึง นี่ โอเคไปกันต่อครับ เสร็จเรียบร้อยครับ ตะเวนตกดินแล้ว เดี๋ยวเราไปหากินข้าวแล้วก็ค่อยกลับมายามอีกรอบหนึ่งครับ ช่วงดึกๆครับผม เจอกันครับ
หากินข้าวนี่
กินข้าวแล้วหรือ ได้อะไรกิน
เอาตัวหมกปลา ขึ้นมาคือปลาเขา หัวตัวนี้
ทุกคนครับ ตอนนี้ สี่ทุ่มกว่าแล้วเดี๋ยวเราจะไปยามเบ็ดกันครับ นี่ เตรียมถุงเขียวครับเหยื่อ ไปเอาออกยามเบ็ดกันครับ โอ้ฝั่งนี้ได้อยู่ โอ้หมาโน่โอ้โอ้ โอ้โอ้ ดินแห้งอ่ะโอ้โอ้ ขาวจั๊วะ โอ้โอ้นี่นี่เป็นไดครับ มาแล้วมาแล้ว ตรงนี้ได้หนึ่งตัวครับนี่ หนึ่งตัวไซส์ สวยๆครับใส่บ่ใหญ่ครับ ชึบ ไปกลับที่เดิมครับ ไปหมานครับมื้อนี้ อู้ดึงแห้งวะ อู้อู้ไหนอะ คือดึงแห้งแท้ ไหนไหน หลุดยังนี่ อู้ หลุดหลุดหลุดซะเนาะ โอ้พันหยาเลย ตัวนี้ นี่ พันหยาอุ้ยอุ้ยอุ้ยครับนี่ครับ โอ้โอ้กินเขาลึกมากเลยครับ ลึกๆเลยอันตัวนี้ อ๋อ เอา ลง สองตัวครับเรียบร้อยนี่สองตัว นี่เหยื่อเขาคือขึ้นโคกแบบนี้ <laughs> สงสัยถึกตอดแห้ง นี่เป็นไง อู้อู้หลังนี่ มีตัวครับอู้อู้ตัวเล็ก อู้อู้อู้ อู้ ได้อยู่ จุ๊บนี่ พอได้ป่นได้แกงครับ สามแต้ม แต้มที่สามครับ พอได้ป่นอยู่ อู้อู้อู้ อู้ กินลึกวะนี่ กินลึกอีกแล้วไปกันต่อครับสามแต้มแล้ว แบบนี้เป็นไง มีว่าง เบ็ดกบเฮ้า เป็นไงครับเบ็ดกบยังว่างอยู่ครับ มาเบิ้งข้อไส้ครับทางนี้ มายามรอบแรก
ยามนี้นี่เรา
เยื่อยังพอ
เลย นี่เดือด
เดียวนี่กัน
เด็กโอ้
สาม
คน ที่แม่เบียดอยู่บ่ได้ห่วย
พอเด ท่านได้บ่
คือ
ของไง <laughs> โอ้ยังเหลืออยู่
มัน
กิริดซิ่งตัวนี้ พ่อใส่เป็นเหยื่อกิริดซิ่งครับ
ส่งมันที่ผิด
โอ้ เปลี่ยนเป็นขี้ไก่เดียน
ผมเอาไปใส่ อาบน้ำหิวข้าว
<laughs>
อาบน้ำ มีของนอน มี
กินข้าวรอบสี่ เปลี่ยนเป็นขี้กระเดียน จักหลังหัว
สามสิบห้าหลัง
โอ้สามสิบห้าหลัง
วันบาทเดียวแต่ก่อนใส่เอากับไป ที่คนป่ามันอยู่เลาะคุม
นี่อยู่ เดี๋ยวเราไปยามเบ็ดของเราต่อครับ ทุกคน เดี๋ยวยามไปทางนี้นะครับ ฟังนี่พ่อใส่มาอยู่บ่
หืม
ฟังทางที่ผมยางมานี่
ใส่ มาจากให้เลยบอกมาหน่อยๆโอ้นั่งกับพี่คือกันล่ะ
โอ้ เหยื่อซิ่งเหยื่อซิ่ง ใส่เดือนครับ จะได้บ่ล่ะบ่
อืมอยากเป็นได้
เฮ้ย ได้ครับได้ได้ ตัวหนึ่งตัวหนึ่งนี่ครับทุกคน มา <laughs> ซักปลาให้หน้ากลางคืนน้ำ เจ๋ว
กันแล้วกัน ปลอมไปน้ำกับเด็กนั่นอยู่ด้วย
ที่ตัว <laughs> เอา เหยื่อลงน้ำมันยังกินดีวะพ่อ
โอ้ ลงไว้หมดเลย
เอ้ยอันลงขี้ตมไหม
เออใช้สีเดือนลง
โอ้ นี่ครับ สี่ตัวเลยครับแบบนี้
โอ้เว้ยคืออะไรแนวฟอง ยังได้มัดเดียว ก็สังกะสีฟอมไปน้ำ
เทลงนี้นะ
<laughs> จักตอกสารงามันเลี้ยวอยู่ดอก ใจให้แล้ว
มิมซิ่งมิมซิ่ง
สารเปลี่ยนอยู่หลงสูตร เลย บ่เปลี่ยนจ่อย บัดนี้มาคิดไปขึ้นมาโอ้หามือเว้ายากว่าโอ้ยสวยถึงว่าคือสิสารอยู่
ลง
หลง
นั่นตัว
มันเป็นชื่อบ่ได้นี่ ที่จริงสารนี่หยังมัน สารเป็นที่แนวนี้ ตั้งแต่แนวอัน หวีผูกเนี่ยเฮ็ดเป็นบ่
ปลาเฮา ก็ ยังไปเปลี่ยนเหยื่อต่อครับ ทุกคน กลับมาแล้ว
เดือนยังบ่
ยังอยู่ปะ
เอาไว้
ได้เพิ่มอีก
คุณโต
เป็นหกแต้ม
บ่กูแม่มันดอก
<laughs> พามาเบิ่งกันครับมื้อนี้ ขึ้น ยามรอบแรกได้เท่าใด มาถึงเถียงนาแล้วครับเดี๋ยวจะเทให้เบิ่งว่าเราได้จักโต ชึบ ปึ๊บโอ้โห ทั้งตัวเป็นตัวบอนะ เขาลึก สามโตสี่โต <laughs> แล้วก็ตัวหนึ่ง ซักเอา แล้วก็อีกสองตัวยังเป็นๆอยู่ครับ สองสามสี่ห้าหกเจ็ดตัวครับมื้อนี้ เจ็ดตัวเจ็ดตัว แจ๋วคืนนี้ยามรอบแรกเจ็ดตัว แล้วถ้าเบิ่งอีกรอบหนึ่งครับผม สำหรับ คืนนี้ครับเดี๋ยวเราจะพักผ่อนกันก่อน มื้อเช้าค่อยไปยามอีกรอบหนึ่งครับผม ไปพักผ่อนก่อนตอนนี้พ่อกำลัง สดมาม่าละ <laughs> จะไปหาแนวกินคือกันครับ โอเคครับเจอกันตอนเช้าครับ สวัสดีตอนเช้าครับ มาหายามเบ็ดกันครับ แล้วก็ กูเบ็ดไปนำ ตอนนี้เฮา บรรยากาศฝนตกครับฝนตกลิ้นนิดนึง อาจจะ มีปลากินของเฮาบ่เราต้องไปลุ้นกันครับ โอ้พ่อย่างก้อนละ ย่างเลาะแต่เช้าเลย ทางนี้ จุ๊บ นี่เป็นไดมาเบิ่งกันครับ เดี๋ยวเราค่อยมากุ โอ้โห กินแห้งเหยื่อลอยขึ้นข้างบนเลย อึ๊บ เอาไว้ก่อนนะครับ มา ปักไว้ก่อน แก่งหมาห้อยกับมานำ คือบ่พอ <laughs> โอ้ โอ้ตัวนี้ครับ ว้า เก๋วเก๋วเก๋ว สวยเลย จึบ งับข้างเทิง เจอกับขี้กระเดียนสิ่งของเฮา ไปแล้วครับมันมื้อนี้ ฝั่งนี้เด้ ฝั่งนี้ อุ๊บ โอ้ เหยื่อหล่อน เหยื่อหล่อนนะ ฝนลิ่นครับตอนนี้ พ่อกำลังแต่งคันแท้ ตรงนั้นมันขาดเนาะ เดี๋ยวเรามายาม เรามากู้เบ็ดเราก่อนครับ ฝั่งนี้ ได้ไหม ม่อนปูกินไปแล้ววะโอ้ยปูกินนี่ดิ ตรงนี้ อัปเดตได้กบตัวหนึ่งครับ หลังนี้สองหลัง ทางนี้จึ๊บ <laughs> มาได้อีก หลอนครับ เอาออก ป้องกัน หมดมาเจาะ โอ้ฝั่งนี้ติด แต่เมื่อคืนอยู่วะ โอ้หนึ่งตัวครับนี่ ติดแต่เมื่อคืนนี่ปลาเล็ก เอาคือเก้าครับ ยี่สิบหลัง เศร้านี้ได้กบตัวหนึ่งครับแล้วก็ปลาคอน้อยตัวหนึ่งครับ โอเคจากนี้เขาก็จะเก็บเบ็ดกลับบ้านกัน เป็นปลาที่บ่ค่อยใหญ่ เป็นปลาคอคือกันแต่เป็นปลาคอบ่ใหญ่ครับโอเคครับขอบคุณทุกคนที่ติดตามรับชม มื้อนี้หมานอยู่ได้ปลาคอหลายตัวครับเมื่อคืนได้ประมาณหกตัวแล้วก็ตอนเช้ามาเก็บเบ็ดได้กบตัวหนึ่งได้ปลาคอตัวหนึ่งครับหมานมื้อนี้โชคดี เจอกันใหม่คลิปหน้าครับสำหรับมื้อนี้ขอบคุณทุกคนที่ติดตามรับชมสวัสดีครับบ๊ายบาย